ไอ้น็อตไดสตาร์ทแน่นหมดแล้วนะครับไอ้สิบสี่เอ้ยสิบสามแน่นหมดแล้ว หนึ่งสอง ไอ้ตัวนี้แน่นแล้ว ฝั่งนี้แน่นแล้วฝั่งนู้นแน่นแล้วน็อตสิบสามข้างบนสามตัวแน่นแล้วหมดแล้วครับ ไอ้น็อตเติมน้ำมันเกียร์แน่นแล้วตัวนี้นะ ไอ้น็อตสิบสามนี่แน่นแล้ว ไอ้ตัวนี้แน่นแล้วสองตัวตัวนี้ก็แน่นแล้วครับน็อตถ้อยเสียแน่นแล้ว ยางท่อเสียน็อตเรากลางแน่นแล้ว ไอ้นู้นแน่นแล้วข้างหลัง ครับเดี๋ยวเติมน้ำมันเกียร์ก่อน น็อตคลัตช์เรียบร้อยแล้วครับไม่มีปัญหา ไอ้ตัวนี้แน่นแล้วครับน็อตเนี่ย แน่นหมดแล้วอันนี้มันดังอ่ะ เออ ยางมันรวมครับเปลี่ยนมันหลังยางแท่นเกียร์ขาดนะต้องเปลี่ยนมันหลังน็อตนี่แน่นหมดแล้วนะ หรือยางแท่นเกียร์กับตัวนี้ครับ มันขาด สายไฟเสียบแล้วครับ รัดแล้ว ตอนนี้แหละนี่ด้ามจะใส่ข้างบนเอา ไอ้พวกนั้นแน่นหมดแล้วครับสายไฟโอเค ยกคลัตช์แน่นหมดแล้วน็อตทุกตัวอันนี้แน่นแล้วนะ ล็อกแน่นหมดแล้วครับย้ำแล้วไอ้ตัวนี้ไม่มีมาเออแปลกว่ะนี่ฟอร์ดเชื่อมติดเลยนะครับ ไอ้ยี่ห้ออื่นไม่รู้นะแต่ฟอร์ดเชื่อมติดนะ ไม่มีน็อตเชื่อมติดเลยถ้าของยี่ห้ออื่นจะถอดได้วีโก้ดีแม็กถอดได้ไหมนี่เชื่อมติดเลยดูเลยฟอร์ด เจอ BT ห้าสิบครับ ว้าว เติมมันเกียร์แล้ว